มีอันนึงที่รับมือรับมือไม่ได้เรารู้สึกงงมากว่าแบบเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับเราด้วยเหรอ
อ่า
เออ
สงกรานต์สงกรานต์ปีล่าสุด
อ่า
เราจัดงานใช่ไหมจัดงานที่ปาร์ตี้ของเราจัดเสร็จปุ๊บเรารู้สึกเราอยากไปต่อ
อืม
อืม
ก็เลยไปต่อที่ข้าวสาร
อืม
ก็ไปด้วยชุดวันงานวันนั้นก็คือจำได้เลยใส่เป็นข้างบนเป็นชุดว่ายน้ำ ไหล่เบี่ยงมี
อืม
อืม
ระบายสไตล์วินเทจ
อื
อืม
กางเกงขาสั้น
มอ่า
ผมถักเปียเลยนะถักเปียสองข้างพจมานไม่พอทัดดอกไม้
อ่า แล้วหน้าม้า
เออ
หน้ามาก็มีเปียกๆแต่ว่าตอนนั้นแห้งๆแล้วมันก็จะฟูๆหน่อยก็
อ่
เออ
เลยแบบ
า
วี วิโอเลต เลเฟอร์
อะไรนะ
วี วิโอเลตฮะ
มึงคิดว่าเขาเสียใจไหมที่เขาได้ยิน กูถามจริงเลยมึงคิดว่าเขาเสียใจไหมเอาเป็นกูกูเปลี่ยนช่องเลยนะ กูได้ยิน mention หนึ่งเขากูเปลี่ยนช่องนี้
อ่านไหมถ้าไม่วีแล้วหนูจะเหมือนใครล่ะ
โอ้ยใครก็ได้
หัวยิก
ใครก็ได้ ใคร
ผมยะ
ใครก็ได้ที่ไม่ใช่วีอะมึง
ผมยิก
ไปข้าวสารไปข้าวสารเถอะไปไปต่อร้านแล้วนั่งกินนั่งกินอยู่ตามตามด้วยความแบบดึกแล้วคนก็เริ่มเมาก็มีชะนีคนหนึ่งเข้ามาขอถ่ายรูป
อืม
ก็เข้ามาพี่ชะนีคะขอถ่ายรูปหน่อยสิคะแล้วก็เมาแล้วอ้วกแล้วได้ค่ะได้ค่ะในระหว่างนั่งรอเสียงมือเออ เข้ากล้องอยู่ผู้ชายเป็นแฟนแน่ๆเดินเข้ามาหาชะนีแล้วก็มาพูดแบบหน้าโหดมายืนแบบเสียงแข็งเลย มันขอเบอร์มึงเหรอ ชี้มาที่หนู มันขอเบอร์มึงเหรอแล้วไปที่แล้วหนูก็แบบ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะแล้วเขางงมากมันก็แบบ โกรธแล้วผู้ชายเริ่มโกรธพอเราเริ่มนิ่งปุ๊บมันคงคิดว่าใช่แล้ว
เฮ้ย
มันขอเบอร์มึงเหรอ ไอ้หนูก็แบบ ไม่ได้ จะเลือดกบปากในขณะที่เราถักเปียมีดอกไม้อยู่ไม่ได้จะโดนตีไหมแล้วก็แบบอ๋อเขามาขอถ่ายรูปค่ะ ตอนนั้นก็แบบในในในหัวคือแบบแสดงความเป็นหญิงให้เยอะที่สุดหน้าเราไม่ใกล้เคียงแล้วชุดเราเขาเขาดูไม่ออกเหรอแล้วเขาเขามาขอถ่ายรูปค่ะ ไม่ไม่ไม่ใช่ค่ะ แล้วเขาทำหน้าเหมือนไม่เชื่อเหมือนพูดอะไรวะขอเบอร์มึงเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่อีเมียก็นั่งนิ่งอีดอรอ
มีง้างป่ะมีง้างป่ะ
ไม่อีเมียเหมือนรอสามสิบสามสามร้อยหกสิบองศาอย่างเดียวเลยเมื่อไหร่ติดว่า
โอ้ยโทรศัพท์ช้าด้วย
อีเมียก็เหมือนไม่สนใจผัว
แอบแอบเอ่อไปเลย
อีนี่อีนี่มือสั่นเลยอี
ไม่ช่วยเลยเหรอไม่ช่วยเลยเหรอ
ก็อีเมียกว่าจะได้สติก็คือผู้ชายก็ใกล้หน้าแล้วตอนนั้นน่ะ
ไม่แล้วเขาไม่รู้จักคุณด้วยเหรอ
เขาไม่รู้ไม่รู้เขา
หรือว่าตอนสภาพคือโดนหน้าโดนแป้งโดนอะไรไปแล้วก็คือเละไปหมดแล้ว
ไม่ตอนนั้นเกลี้ยงแล้วตอนนั้นแบบแป้งอะไรไม่มี
หรือจริงๆมันไม่เกี่ยวกับเรื่องผู้ชายผู้หญิงวะก็แบบเขาไม่อยากให้ให้เมียเขาแบบคบคนแปลกๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แบบ
ไม่ไม่ใช่
หรือหรือว่าแบบ
มึงแล้วแม่งเดินมามึงอยากเป็นเพื่อนกับคนแบบนี้เหรอ
เอออะไรอย่างเงี้ย มึงขอแบบหรือเห็นเป็นมิจฉาชีพอะไรหรือเปล่าแบบเอ๊ะจะไปหลอกแล้วโอนเงินหรือเปล่า
ไม่ในในนั้นแวบหนึ่งเรามีคิดนะว่าเอ๊ะเราเคยคิดว่าตัวเองเหมือนเหมือนวุ้นเส้นหรือว่าจริงๆแล้วในในภาพความเป็นจริงเราเหมือนวงโฮปวะ เราเหมือนหนุ่มเพื่อชีวิตเหรอวะผมยาวที่เราคิดว่าเป็นวีวิโอเลต
วงโฮมไม่ใช่ไม่ใช่พี่แดงเลยนะเป็นพี่สุเทพเลยนะ
อีเหี้ยกูเหมือน
ไอ้ผู้ชายมึงก็ไม่ได้รู้รู้สี่รู้แปดเลยเอ้ย